ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา แต่ละวันที่ใช้ชีวิต เราจะเห็นว่าหน้าที่ของผู้สูงวัย ส่วนใหญ่ อยู่กับบ้านกับเรือน ก็ทำกิจกรรมนะภายในบ้าน ดูแลสิ่งที่เกี่ยวข้อง ต้นหมากรากไม้ ปลูก ดอกไม้ ปลูกพืชผักอาหารสวนครัว แล้วก็ทำกิจกรรมในบ้านกัน นั่นหมายถึงชีวิตผู้สูงวัยที่ต้องทำหน้าที่ของตนในปัจจุบันการ เพื่อจะให้ มีประโยชน์นะเป็นที่พึ่งและเป็นกำลังใจ สู่ลูกสู่หลาน นะเพราะฉะนั้นอดีตนั้นเราเคยเห็น ปู่ย่าตายายของเราอยู่บ้านทำหน้าที่ ตอนที่เราเยาว์วัยท่ามกลาง เราก็ยังไม่ได้คิด อะไรกัน แต่พอเราเข้าสูงวัย เราจะเห็นกิจกรรม ของผู้สูงวัยนั้น นะอยู่กับบ้านกับเรือนเป็นส่วนใหญ่ และด้วยความที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสเคลื่อนไหวไปสู่สิ่งภายนอก เหมือนตอนวัยทำงาน ก็ทำให้ปล่อยปละละเลยดูแลตนเอง ไม่ค่อย จะดีเท่าไหร่ เราจะได้เห็นกันเป็น สังคมหมู่ใหญ่นะที่ผู้สูงวัย ก็ต้องไปพบแพทย์นะไปหาทางที่จะให้ ร่างกายของตนนั้น บรรเทาจากทุกเวทนาจากโรคภัยไข้เจ็บ ต่างๆเหล่านี้ ก็จะมีให้เราได้ดูได้สัมผัสกันมากมายทั่วไป แต่สิ่งที่เราได้เห็นหลัก ในการใช้ชีวิตบั้นปลายหรือสูงวัย จะให้ มีการดูแลตนเองนั้น เราจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องน้อมถึงความจริงในพระธรรมคำสอน เรื่องสมาธิเรื่องสติ ในเรื่องการดูแลตนเอง ก็คือการสร้างความเพียร ในสภาวะในข้อธรรมต่างๆ เพื่อจะให้ชีวิตผู้สูงวัยทำกิจกรรมประจำนั้น มีการฝึกสติให้พร้อม การดูแลตนเองในบั้นปลายชีวิต ก็จะฝึกเรื่องศีลสมาธิปัญญา ก็ทำให้มีการเรียนรู้เรื่องสติ เพื่อจะให้รู้สิ่งที่มีร่างกายของเรา แล้วก็มีการรับรู้ของเราทุกๆส่วน นั่นหมายถึงการฝึกสติรู้จักตัวเองกัน นะสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ ในตัวเอง เพื่อจะให้มีสตินั้น เราก็น้อมสิ่งที่เป็นหน้าที่ทางตาของเรา นะสิ่งที่เราได้เห็น นะสิ่งที่เราได้กินได้ลิ้มรส ได้สัมผัสได้จับต้อง นั่นหมายถึงเราแอบฝึกสติไปด้วย นะแม้กระทั่งการที่เราเคลื่อนไหวจะเดินจะนั่งจะนอน นะจะพูดจากัน ก็จำเป็นที่จะต้องมีการระลึก ฝึกให้เกิดสติอยู่กับปัจจุบันการ เราจะทำกิจกรรมอะไรเราก็สามารถน้อมระลึก สิ่งที่หน้าที่ทางกายของเราไปเกี่ยวข้อง นั่นหมายถึงเราหาอุบายให้เหมาะสมกับเรา ตอนที่เรานะมีภารกิจสูงวัย ก็ควรจะต้องมีการฝึกสติ นะฝึกสมาธิ นะให้มีการเคลื่อนไหวจับต้องตามความรู้สึกที่เราเป็นอยู่ในหน้าที่สูงวัยนั้น นะตื่นนอน นะก่อนหลับนอน จริงๆแล้วเท่าที่เราได้เห็น ปู่ย่าตายายของเรา นะก่อนนอนก็จะสวดมนต์กัน การสวดมนต์มีคุณประโยชน์ทำให้เรามีสมาธิ น้อมระลึกสิ่งที่เราได้เปล่งวาจา เราได้น้อม กุศลที่จะสอนตนเอง ในเรื่องพระธรรมคำสอนอีกด้วย เพราะการสวดมนต์อย่างน้อยๆนะที่เรา แอบสังเกตประโยชน์ก็คือเรื่องเกิดความสงบอยู่กับปัจจุบันการของเรา นะแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้น้อมดู แต่เราก็รู้สึกได้ว่าการที่เราสวดมนต์นั้น จิตใจของเราก็จดจ่อ กับสิ่งที่เราได้สวดนั้น นั่นคือประโยชน์อย่างยิ่งเหมือนกันตามที่เราฝึกอบรมตนกัน ตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลางแล้วก็มาสู่สูงวัย หน้าที่ของผู้สูงวัย จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมีการฝึกจิตใจ เพื่อจะมีการควบคุมหน้าที่ของเราของตน เพื่อจะไม่ให้ ไปผิดพลาดไปปรุงแต่ง ลูกหลานปรุงแต่งบุคคลภายนอก นะเพื่อจะให้เป็นไปตามที่เราประสงค์หรืออยากมีอยากเป็น อยากจะให้ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์งดงาม แต่สิ่งทั้งหลายที่ภายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกตัวเรา นะอย่างไรเราก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับบัญชา หรือแก้ไขได้ แต่สิ่งสำคัญอย่างยิ่งผู้สูงวัยจะต้องมาแก้ไขตนเอง ฝึกการประคับประคองตนเองอย่างไร เท่าที่เรามีประสบการณ์ก็จะฝึกหยุดฝึก ไม่ปรุงแต่งถ้าไม่มี ลูกหลานหรือ สิ่งที่ ใช้ชีวิตร่วมกันถามไถ่ปรึกษาหารือ เราก็จำเป็นที่จะต้อง ควบคุมเอาไว้ภายในอย่างเดียว เราจะไม่ นำออกโดยที่ ผู้สงสัยไม่ประสงค์จะต้อง ซักถามบอกกล่าวกัน ก็เป็นเรื่องที่เราต้องสงวนไว้ไม่เช่นนั้นแล้วจะทำให้เกิดความรู้สึกรุ่มร้อน นะเกิดความรู้สึกเป็นทุกข์ กับสิ่งที่เราปรารถนาจะให้ดีให้เป็น จึงจะต้องมีการสอนตัวเองอยู่สม่ำเสมอการควบคุมนั้น ควรจะฝึกควบคุมตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลาง พอสู่สูงวัยเราอาจจะไม่ต้องควบคุมในเรื่องการยับยั้ง การที่เรามีเหตุปัจจัยยอมรับความเป็นจริงเสียก่อน ก่อนที่จะต้องมีการคุมตอนเฒ่าตอนแก่ ก็ไม่สามารถที่จะคุมกันได้เหมือนกัน บางทีเราก็จะได้เห็น สิ่งที่ปรากฏ เมื่อคุมไม่ได้ก็จะพูดมาก นะปรุงแต่งเยอะ นะบางทีก็ นะมีอาการโกรธหงุดหงิด อย่างนี้เขาเรียกว่าทำให้ นะเมื่อสูงวัยเนี่ยเกิดสภาวะอย่างนั้น ก็ทำให้บริวารในบ้านไม่เกิดความร่มเย็นเป็นสุข หรือสิ่งที่อยู่ในสังคมรอบข้าง ก็ขาดความ เรียกความพอใจความยินดี ความร่วมมือไปด้วย เพราะพวกเราทั้งหลายที่เดินทางสู่สูงวัยนั้น จะต้องรู้จักเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจ เราอยู่ในสถานะผู้ที่แพ้ไม่ได้อยู่เป็นผู้ที่ชนะใดๆ ร่างกายก็เสื่อมถอยตาหูจมูกลิ้นกาย นั่นก็เสื่อมถอยไปตามกาลเวลาของผู้สูงวัย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นนะการสวนกระแสของความการเสื่อมไปทางกายนั้น ก็จะต้องเรื่องของจิตใจที่มีความมั่นคงอ่อนน้อม นะยอมรับความเป็นจริง ยอมเป็นผู้แพ้ได้ นั่นจิตใจที่ทวนกระแสแห่งความจริงของสังขารร่างกายของเรา มีแต่เสื่อมไปอ่อนตัวลงไป นะแต่ถ้าหากว่าเราฝึกการยอมเป็นผู้แพ้ เนื่องจากใจของเราจะกล้าหาญเข้มแข็ง แล้วก็มั่นคง นะทำให้ สามารถเป็นที่พึ่งของตนเองได้ การที่เราเคลื่อนไหวร่างกายเป็นประโยชน์ และสำคัญทั้งชีวิตของเรา นะถ้าหากว่าเราเห็นประโยชน์ อันยิ่งใหญ่ของการที่ เคลื่อนไหวร่างกาย แล้วก็มีเวลาพักผ่อน มีเวลาทำประโยชน์ฝึกสติ ฝึกสมาธิฝึกการพิจารณาธรรม ภายในกายภายในจิตในใจของเรา เมื่อเรามีการน้อมพิจารณาธรรมในกายในใจนั้น อย่างน้อยๆใจเราก็เปลี่ยนแปลง นะเจริญยิ่งขึ้น นะสิ่งที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงในใจยิ่งขึ้นใจเราจะเดินทางไปสู่ความเป็นอิสระ นะ จะไม่รู้สึกคล้อยตามในกระแสที่ มีสังคม นะส่งเสริม สังคมยินดียินร้าย นะเพราะว่าสิ่งที่ยินดียินร้าย เราผู้ฝึกผู้อบรมตนเอง ฝึกศีลสมาธิปัญญาก็จะเข้าใจ ว่าความยินดียินร้ายนั้น เหตุจากเรารู้สึกตามเกิดความยินดี เหตุจากความที่เรารู้สึกความยินร้ายนั่นหมายถึงเรา มีสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่น จากการที่เรายึดมั่นถือมั่น ก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับเหมือนกัน ว่าทุกข์แห่งวัฏฏะสงสาร นะยังต้องมีอยู่เพราะเรายึดมั่นถือมั่น ถ้าเราจะให้จิตใจของเรา คลายการยึดมั่นถือมั่น ผู้สูงวัยต้องสังเกต ร่างกายของเรา อยู่เป็นประจำว่าร่างกายของเรานั้น ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลง นะถึงจุดที่เรา พร้อมหรือไม่ ที่จะต้องพลัดพรากจากร่างกายของเรา การฝึกการอบรมจะต้องมีทุกวัน ถึงแม้จะเกิดความเป็นปกติ ก็ตามจิตใจเรารู้สึกยอมรับไปแล้วก็ต้องดูแลตลอด เหมือนกัน เพราะนั้น ชีวิตของเราเกิดมาเป็นผู้ที่มีโชคมีวาสนาดี ที่ได้เป็นพุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัย ซึ่งมีเครื่องยึดเหนี่ยวแนวทาง มีพระธรรมคำสอนเป็นเครื่องเดินทางของเรา แล้วก็ไม่พอเพียงก็ยังมีสิ่งที่เราเปรียบเทียบ กำลังใจของตน นะว่ามีสภาวะยึดมั่น มีสภาวะคลายการยึดมั่น ให้เราสังเกตสิ่งที่เราเคยมีความโกรธมีความหงุดหงิด มีความรู้สึกอยากได้อยากมีอยากเป็น เราก็มาตรวจสอบนะที่เกิดขึ้นในใจของเรา ว่ามีหรือไม่เบาบางลงไปขนาดไหน นะแต่ถ้าหากว่าเรา ใกล้ ทำความใกล้ชิด ตัวเรามากเกินไป นะหรือแช่ไว้เนี่ย นะภาวนาอย่างเดียวแช่ไว้ เราก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ ว่าการเกิดการยึดมั่นถือมั่น ในจิตในใจของเรา เป็นอย่างไร เพราะการภาวนานั้นเป็นการขัดเกลา นะไม่ให้ข้องแวะกับสิ่งที่เป็นจริงของชีวิต เขาเรียกว่าตัดความจริงของชีวิตไปได้เหมือนกัน ตามที่เราได้มีประสบการณ์ ถ้าเราภาวนารวมเป็นทางเดียว ถ้าเรารวมจนชิน ก็จะตัด วิถีของการ เกิดขึ้นจริงของเราเหมือนกัน แต่ถ้าหากเราได้ครอบครองหรือครองอยู่ สามารถแยกแยะกายใจของตนได้ ก็ถือว่าเป็น ผู้สูงวัย ซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาส ใช้ชีวิตสูงวัยก็ถือว่าเป็นบุญและวาสนาอย่างยิ่ง นะได้มีโอกาสมีกิจกรรมร่วมกัน นะเป็นกลุ่มเป็นคณะเป็นกัลยาณมิตร เพราะฉะนั้นความรักความสามัคคี ความอบอุ่นกันนั้น เราก็มีเป้าหมายที่จะส่งยอด แห่งความดีงามให้แก่กันและกัน ยามที่เราเจ็บป่วยยามที่เราใช้ชีวิตช่วงสูงวัย ยามที่เราล้มหายตายจาก ก็จะได้พิจารณาธรรมและให้กำลังใจกัน เพื่อจะเป็นที่พึ่งของกันและกัน นะจะไม่เกิดความแห้งแล้งเดียวดาย นะถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตสูงวัยด้วยกิจกรรมต่างๆนะเพราะฉะนั้นชีวิต มนุษย์เราเนี่ยถ้าเรามุ่งมั่นขยันหมั่นเพียรตั้งแต่เยาว์วัย นะพอถึงสูงวัย เราก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าบุญกุศลที่เราได้สร้างความเพียร มาตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลาง ได้มากแค่ไหน ในเรื่องชีวิตในการทำหน้าที่ครองเรือนของเรา นะถ้าหากว่าเรา ยัง ติดตามยึดมั่นถือมั่น ในการใช้ชีวิตครองเรือนและมีการคาดหวัง นะจะต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนตอบแทน เราจะเกิดความรู้สึกทุกข์ขึ้นมาหรือไม่ จะต้องน้อมระลึกสิ่งที่เป็นสัจธรรมความเป็นจริงอย่างนี้ นะเพื่อจะให้ เรานั้นมีสติพิจารณาตัวเองกัน การพิจารณาตัวเองนั้นหมายถึงเรานำจิตนำใจของเรา เข้าไปสู่การเรียนรู้ความไม่เที่ยงต่างๆของเรา ความผันผวนเปลี่ยนแปลง ทุกวี่ทุกวันทุกขณะก็ว่าได้ แต่สิ่งที่เราได้เห็นคุณประโยชน์อย่างยิ่งในพระธรรมคำสอน ก็คือเรื่องการฝึกศีลสมาธิ ปัญญาซึ่งจะประกอบไปด้วย เกิดสติระลึกรู้สิ่งที่เราใช้ชีวิตปกติกัน พวกเราทั้งหลายนะที่เดินทางทำภารกิจสูงวัยนั้น เราให้ความรู้สึกเมตตาต่อกัน เหนือคำว่ามีความรักใคร่กันนะให้มีความเมตตาต่อกัน นะสนับสนุนส่งเสริม ดูแลกันด้วยกายวาจาใจ แล้วก็พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนสภาวธรรมซึ่งกันและกัน ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้ สังคมหมู่นั้น แน่นแฟ้นมีความสามัคคี แล้วก็มีการปล่อยวางในเมื่อมีกัลยาณมิตรของเรา ล้มหายใจจาก หมดชีวิตกันไป เพราะฉะนั้นพระธรรมคำสอน ถ้าหากเราน้อมนะ ตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลาง พอถึงสูงวัย เราจะเป็นผู้ชำนาญ เรื่อง ระลึกสิ่งที่เป็นจริงของชีวิต นะ พอเพียงแล้วก็มีประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินั่นเอง วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ